สวัสดีค่ะชาวสวนมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ สาเหตุที่ทำให้ราคารับซื้อหัวมันสดและผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังในตลาดต่างประเทศลดลงในช่วงไตรมาสแรกของปี มาจากความตกใจของผู้ประกอบการท่าเทียบเรือซึ่งอยู่ทางเหนือของเชียงไฮ้ประเทศจีน เกี่ยวกับฝุ่นละอองที่เกิดจากการขนถ่ายแป้งมันสำปะหลังซึ่งกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนถ่ายจากไทยสร้างผลกระทบต่อเครื่องมือทางการขนถ่ายสินค้า ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเริ่มเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวหลัก ทำให้มีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้ราคามีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ราคามันสำปะหลังสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในระดับต่ำ โดยมีราคาประมาณ สองบาท หนึ่งสตางค์ ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เนื่องจากอุปทานส่วนเกินในตลาดภายในประเทศ มันสำปะหลังประมาณ เจ็ดสิบสาม เปอร์เซ็นต์ ของมันสำปะหลังที่ผลิตในไทยถูกส่งออกไปต่างประเทศ และมีเพียง ยี่สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ใช้ภายในประเทศ การที่ยอดส่งออกลดลง จึงส่งผลให้มีอุปทานส่วนเกินในตลาดภายใน ทำให้ราคารับซื้อมันสำปะหลังสดในประเทศตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัม ในบางช่วงของปี ล่าสุดราคาตกลงเหลือไม่ถึง สอง บาทต่อกิโลกรัม สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศ วิกฤตของมันสำปะหลังไทยในครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความเสี่ยงของการพึ่งพาตลาดหลัก เพียงตลาดเดียว แม้ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี รายได้อาจเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ประเทศไทยต้องคิดต่อจากนี้คือการกระจายตลาดไปยังประเทศอื่นๆ การสร้างแบรนด์คุณภาพและการต่อยอดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในระดับสากล ไม่เพียงแต่มันเส้นเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ แป้งมันสำปะหลังดัดแปรซึ่งเป็นซึ่งเคยเป็นจุดแข็งของไทยในตลาดจีนก็เผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากแป้งมันจากไทยในจีนที่เคยสูงถึง
ส่วนแบ่งตลาด
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบ ปีก่อนลดลงเหลือเพียง สี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน โดยมีเวียดนามและลาวเข้ามาแย่งชิงตลาดไปได้ถึง ยี่สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มีเบื้องหลังจากการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ของจีนที่เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการผลิตข้าวโพดภายในประเทศมากขึ้น เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ แทนการพึ่งพาการนำเข้ามันสำปะหลังจากไทย หรือประเทศอื่น สาเหตุหนึ่งคือความไม่มั่นคงด้านการค้ากับคู่ค้ารายสำคัญ เช่น สหรัฐอเมริกา ยูเครน หรือบราซิล ซึ่งเป็นแหล่งนำเข้าข้าวโพดเดิมของจีน ด้วยเหตุนี้ จีนจึงอยากลงทุนในความมั่นคงทางอาหารของตัวเอง โดยการสนับสนุนเกษตรกรภายในให้ผลิตข้าวโพดใช้เองให้ได้มากที่สุด มันสำปะหลังไทยกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้าไม่ปรับตัวและหาตลาดใหม่ รายได้หลักหมื่นบาท หลักหมื่นล้านบาทอาจไม่กลับมาอีกเลย มันสำปะหลังไทยรายได้ส่งออกหาย สี่ ล้านบาทในสองปี เพราะจีนเปลี่ยนทิศทางนำเข้า มันสำปะหลังเคยเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจหลักของไทย ที่สามารถสร้างรายได้จากการส่งออกได้มหาศาล โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมีมูลค่าการส่งออกพุ่งถึง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ส่งผลให้ไทยเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลก ด้านการส่งออกมันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลังทั้งในรูปของมันเส้น มันอัดเม็ด และแป้งมันดัดแปลง ซึ่งล้วนเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ กระดาษ เอทานอล มันสำปะหลังเคยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยที่สร้างรายได้จากการส่งออกถึงระดับแสนล้านบาทต่อปี มาดูราคามันสำปะหลัง ณ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหัวมันสำปะหลัง หัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดชลบุรี จะซื้ออยู่ในราคา หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทสิบสตางค์ค่ะ แล้วก็ฉะเชิงเทรา สองบาทสามสิบสตางค์ มาที่ระยองจะอยู่ที่ สองบาทสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ สระแก้ว สองบาทสิบสตางค์ถึง สองบาทสามสิบห้าสตางค์ค่ะ กาฬสินธุ์จะอยู่ใน หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ถึง สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ร้อยเอ็ดจะอยู่ใน สองบาทค่ะ มานครราชสีมา สองบาทถึง สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ มหาสารคามจะอยู่ใน สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึง สองบาทสามสิบสตางค์ อันนี้จะเป็นราคาขึ้นนะคะวันนี้ อยู่ที่ขอนแก่น สองบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ อันนี้ก็จะราคาขึ้น อุดรธานี สองบาทสิบห้า อันนี้จะลดลงค่ะ ราคาลดนะคะ แต่ละพื้นที่นี้จะราคาไม่เหมือนกันค่ะ แล้วมาที่กากแห้งนะคะ กากแห้งโรงอัด จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง สองบาทยี่สิบ สตางค์ถึง สาม บาทค่ะ โคราชจะอยู่ใน สองบาทแปดสิบ สตางค์ อันนี้เป็นราคาขึ้นนะคะ สระบุรี สองบาทเจ็ดสิบ ค่ะ มาที่ซื้อขายที่โรงงานอาหารสัตว์นะคะ มันอัดเม็ดจะอยู่ใน เจ็ด บาทค่ะ มันเส้นจะอยู่ใน เจ็ดบาทสิบ สตางค์ถึง เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ กากแห้งจะอยู่ใน สามบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สี่ บาทนะคะ ส่วนข้าวโพดนี้จะอยู่ในราคา เก้าบาทสามสิบห้า ถึง เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ อันนี้คือผู้รับซื้อโรงงานอาหารสัตว์นะคะ อยู่ที่สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยค่ะ ค่ะก็มาถึงราคารับซื้อหัวมันสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมา เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อำเภอเมืองจะรับซื้อมันสำปะหลังอยู่ในราคา สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง สองบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ สีคิ้ว สองบาทสี่สิบห้า หนองบุญมาก สองบาทสี่สิบ ถึง สองบาทหกสิบ ค่ะ ปักธงชัย สองบาทหกสิบ ค่ะ แล้วก็บัวใหญ่ สองบาทเจ็ดสิบห้า ชุมพวง สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ ขามทะเลสอจะอยู่ในราคา สองบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ อำเภอพิมายจะอยู่ใน สองบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ มาที่ด่านขุนทดจะอยู่ใน สองบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ สีคิ้วจะอยู่ใน สองบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ อำเภอเสริงสางจะอยู่ สองบาทสี่สิบ ถึง สามบาทห้า สตางค์ค่ะ แล้วก็คอนบุรีนะคะ จะอยู่ใน สองบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง คลิปหน้าจะมาแบ่งปันราคามันสำปะหลัง และแนวโน้มมันสำปะหลังนะคะ สวัสดีค่ะ